Action แสดง สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพี.พัทยานะครับ คลิปนี้ก็อยู่ที่สวนบ้านพี.พัทยาเช่นเดิมนะครับ ก็คลิปวันนี้ของผมก็ จะมีคลิปที่ พอจะเป็นประโยชน์บ้างนะครับ ในการที่จะ เข้าสวนและทำอะไรบ้าง แผนวันนี้ก็คือ สมมุติว่านี่ผมจะปลูกทุเรียนนะครับ นี่ที่ผมขุดออกมานะครับ เป็นต้นที่ไม่ได้ใช้นะครับ แล้วผมก็จะทำวงนะครับ ซื้อวงบ่อมา เรียกว่า หินอิฐประสานว่างั้นนะครับ มา10วงนะครับ แล้วผมก็จะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้นะครับ เป็นวงกลมนะครับ ทุเรียนได้มาอยู่2ต้นนะครับ จากแม่น้องพลอยนะครับ เพาะเมล็ดเลยเป็นพันธุ์หมอนทอง เตรียมไว้แล้วคือหนึ่งวงตรงนู้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้อีกวงหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นก็ เคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อนนะครับ นี่คืออิฐนะครับเนี่ย ซื้อจากแหล่งเลยนะครับก้อนละ12 บาทนะครับ ก็ทำการ นะฮะถางหญ้าซะ นี่นะครับ จริงๆแล้วตรงนี้เดี๋ยวผมก็เอาออกนะครับคุณผู้ชมครับ แต่ตอนนี้ก็ ทำให้มันมี สมมติฐานว่านี่คือจะปลูกต้นทุเรียนนะครับ ลบเก้าบอก ผล ที่ตัวนี้อาจจะมี หินเยอะนะครับ เพราะเมื่อก่อนผมทำสระนะครับ สระหินลงมานะครับเมื่อเราปรับพื้นที่ได้แล้วนะครับ ก็ เอาอิฐลงมา เรียกว่าอิฐประสานนะครับ จะวางตำแหน่งนี้ให้ห่างจากนี้สักประมาณสักหน่อยนะครับ ผมก็เริ่มจากตรงนี้นะครับ ลองวางดูก่อนนะครับ ง่ายๆเดี๋ยวค่อยมาปรับ 10 ก้อนนะครับ ถ้าวางได้พอดีพอดี มันจะลงตัวนะครับ แต่นี่ นิดหนึ่งก็ต้องขยายออกนะครับ ขยายออก ประมาณนี้นะครับ มันหุบเข้าได้ ประมาณนี้เลย นี่ครับเรียบร้อยนะครับ นี่คือ ที่เราจะทำขอบอะไรก็แล้วแต่อาจจะเป็นกระถางเป็นอะไรนะครับ ก็จะซื้อพวกนี้มาได้นะครับ มันจะเป็นลายของแบบสีมันอิฐเลยก็ได้นะครับ เป็นดินประสาน อันนี้เขาผสมปูนไปจะแข็งแรงกว่านะครับ แต่ความว่าตรงนี้คือยังไม่ได้มาตรฐานนะครับเดี๋ยวผมจะต้องปรับดินนะครับ ขั้นต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือเสร็จ สมมติว่าเป็นต้นทุเรียนผมก็เสร็จละ ติ้งต่างมาก็ออกได้เลยครับ แล้วก็เดี๋ยวมาปรับพื้นที่เพิ่มเติมอีกนะครับ เดี๋ยวหาเสียม นี่นะครับ อันนี้คือตัวระดับน้ำนะครับ ระดับน้ำที่เราจะวางดูว่า นี่ยังเอียงนะครับนี่นะครับ นี่เอียงหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผม จะใช้เสียมนะครับทำเป็นร่อง โดยรอบ ขอบในนะครับ แล้วขอบนอก กบ ขออนุญาตจับกบไปนิดนะครับ1 2 3นี่อุ้ยลงน้ำซะละ กบเยอะครับ ธรรมชาติเลย นี่ครับพอได้ แนวแบบนี้แล้วนะครับ ผมก็จะพลิก พอได้ตำแหน่งแล้วนะครับพลิกออกนะครับ พลิกออกนะครับ พลิกออกทุกตัวเลย เราก็จะได้วงนะครับ นี่ก็ ปรับดินแล้วนะครับ ซอกร่องมาที่เรียบร้อย ก็ จริงแล้วก็ต้องเอาดินออกนะครับแต่นี้ผมขาดอุปกรณ์อย่างหนึ่งก็คือเกียง เดี๋ยวเอาอุปกรณ์มาก่อนแป๊บนึง กดพักไว้ก่อน มาต่อกันเลยครับ อุปกรณ์มาพร้อม ผมตั้งกล้องเองนะครับมีคนถ่ายให้ <laughs> จะใช้ตัวนี้นะครับเนี่ยที่ผมบอกนะครับ ส่วนผมจะเริ่มต้นจากตรงนี้เป็นหลักนะครับ ตัดนี้ออกนะครับ ก็จะได้ทำถอนหญ้าไปในตัว ไม่ต้องใส่ปูนนะครับคุณผู้ชมครับเผื่อว่าข้างหน้าเราจะได้โยกย้ายนะครับ ส่วนเริ่มต้นที่ตัวนี้เลยนะครับ ให้มัน ซ้อลงไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เริ่ม ทางด้านซ้ายหรือขวาก็ได้แล้วแต่เรานะครับผมจะเริ่มด้านซ้ายก่อน ที่ผมซ้อร่องไปนะครับ ก็ปาดดินออก นี่ครับ แล้วก็เอาอันนี้มาความ มันได้ระดับเดียวกันนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้ ระดับน้ำนะครับนี่นะครับ วางเทียบ อย่างนี้คือพอดีเป๊ะเลยนะครับเอียงนิดเอียงหน่อยไม่เป็นไร ก็ถือว่าโอเคนะครับ พอเริ่มต้นด้านซ้ายเสร็จนะครับ ก็หันมาด้านขวานะครับ เหมือนกันครับ นะครับให้ผู้ชมเห็นก็ที่ผมจะตัดดินที่ผมเซาะร่องออกนะครับ ออกไป ประมาณนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วครับแล้วก็คว่ำลงไป นี่ครับ ระดับก็จะ ทุบๆหน่อยครับ นี่ก็เอาระดับน้ำมานี่ฮะ อย่างนี้สูงเกินไปหน่อยก็คือต้อง ทำมันให้สูงนิดหนึ่งนะครับ พอวางระดับน้ำไม่ได้แล้วก็เอาดินใส่ อันนี้เตี้ยไปหน่อยครับ ซ้ายก็กำลังดีนะครับ ก็เถาะหน่อย นี่อย่างนี้ยังสูง <laughs> สูงไปสูงไป นี่ครับ ใกล้เคียงครับ มองมาอาจจะ แต่ดูแบบมันจะไม่พอดีนะครับแต่ก็ ประมาณนี้แหละครับแล้วผมก็จะปรับโดยรอบให้มันเสร็จนะครับก็จะเป็นวง ที่ได้หนึ่งวงรัศมีก็ เรียกว่าตลับเพชรมาวัดเขาบอกว่าถามช่างเขาบอกว่า1 เมตรนะครับพอดี1 เมตร นะครับเดี๋ยวก็จะปรับข้างในนี่ ให้ดินมันร่วนซุยหน่อยแล้วก็จะปลูกทุเรียน แบบปลูกไม่ต้องขุดหลุมนะครับ ก็นี่เป็นคลิปเล็กๆน้อยๆของผมนะครับพีพัทยานะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้ด้วยและกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปบ้านๆของผมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตทำนี้ให้มันเสร็จนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับตอนเสร็จเราจะถ่ายรูปให้ดู นะครับสวัสดีนะครับ เมียนประเมียนประเนื้อบัดเนื้อ คัด